สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณคุณที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันนะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ซึ่งไม่ได้หมายถึงดวงของใครผู้ใดผู้หนึ่งเป็นกรณีพิเศษ เป็นการแนะนำ เป็นการชี้แนะแนวทางให้คุณได้เข้าถึงในเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจของคุณเอง แล้วก็เป็นการปรับกระแสดวงชะตาชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเองนะคะ การฟังก็ขอให้ฟังอย่างมีสติ แล้วก็พิจารณาทำความแยบคายไปด้วย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ คุณคุณที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ต่างๆ ซึ่งความรุนแรงมันจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อารมณ์จะเป็นเหตุปัจจัย พาคุณให้ไปถึงความรุนแรงตรงนั้น ให้คุณระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์โกรธ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์แค้น ใจร้อน วู่วาม ซึ่งมันจะเป็นเหตุปัจจัย พาให้ไปถึงกำลังของวิบากกรรมที่มีความรุนแรงอยู่ คุณต้องรู้จักระงับอารมณ์ ถอดถอนอารมณ์ออกไปให้อยู่กับสติ ให้อยู่กับลมหายใจนะคะ เพื่อเป็นการลดกระแสวิบากกรรม ไม่ให้จิตใจของเราไปเชื่อมโยงกับพลังงานที่มันรอคุณอยู่ค่ะ ในเรื่องของความรัก คุณก็ต้องหัดเป็นคนที่จิตใจปล่อยวาง เป็นคนที่จิตใจเย็นนะคะ แล้วก็ไม่สร้างเหตุปัจจัยในเรื่องของความรักที่จะมีเหตุของความรุนแรงเกิดขึ้น นั่นคือคุณจะต้องไม่เจ้าชู้ คุณจะต้องไม่ มีความรักที่มากมาย ซึ่งมันจะเป็นการจัดสรรและก็เป็นการทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง คุณต้องรู้จักที่จะรักคนอื่นเหมือนที่คุณรักตัวคุณนั่นแหละค่ะ แล้วคุณถึงจะได้ความรักที่แท้จริงนะคะ โดยดวงของคุณแล้ว ความรักน่าจะเป็นดวงที่อยู่เป็นเป็นเป็นเรื่องของดวงที่อยู่คู่กับโชคชะตาของคุณ ถ้าหากว่าคุณรู้จักในเรื่องของความรักแล้ว คุณก็จะหาคู่ครองที่มีความลงตัวอยู่กับ ในดวงชะตาของคุณได้ไม่ยากค่ะ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะหาคู่ครองที่มีบุญวาสนาร่วมกับคุณได้ ขอให้คุณรู้จักความรักที่แท้จริงก่อนนะคะ อย่าเป็นรักที่เห็นแก่ตัวค่ะ ในเรื่องของการทำงานก็เช่นกันนะคะ อารมณ์ต่างๆที่จะพาให้เรารู้สึกขัดแย้ง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวาร อะไรต่างๆที่มันจะเป็นชนวนก่อให้เกิดความรุนแรง คุณก็ต้องรู้จักในเรื่องของการสงบจิตสงบใจนะคะ อย่าเอาเหตุปัจจัยด้านนี้ไปทำให้มันเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตในอนาคตนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดการสูญเสีย เกิดเรื่องราวใหญ่ๆเกิดขึ้น สุดท้ายมาเราก็ต้องมาเจอกับกรรมที่เราทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งกรรมมันได้ตอบโจทย์คุณไปแล้ว รอรับกรรมใหม่อย่างเดียวนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เช่นกันค่ะ การเงินของคุณต้องรู้จักในเรื่องของการใช้จ่าย รู้จักในเรื่องของการจัดสรรเรื่องเงินเรื่องทอง คุณมีโอกาสนะคะ ในเรื่องการเงินของคุณนี้ มีโอกาสที่คุณใช้ความสามารถใช้การพูดการจาของคุณดึงดูดลูกค้าได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณขาดสติขึ้นมา คุณก็จะเป็นการทำลายคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ทางด้านการเงินเหมือนกันนะคะ ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของคุณ ให้สติอยู่เหนืออารมณ์ของคุณ อย่าให้อารมณ์ของคุณอยู่เหนือสตินะคะ ไม่อย่างนั้นก็มีแต่พังกับพังค่ะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณก็เช่นกันนะคะ คุณต้องรู้จักละวางอารมณ์ต่างๆ ซึ่งหากว่าคุณมีอารมณ์โกรธ โกรธมากๆ แล้วไม่รู้จักการปล่อยวาง อะไรนิดอะไรหน่อยคุณก็โกรธ โมโห ฟึดฟัดฉุนเฉียว ระบบการทำงานในร่างกายของคุณจะแปรปรวนทันทีเลยค่ะ คนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกกระทบในเรื่องของอารมณ์โกรธของคุณ แต่ตัวของคุณเองได้รับทันทีเลย แล้วคนที่นิสัยมักโกรธก็จะโกรธเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนที่นิสัยมักแค้นก็จะแค้นฝังรากลึกไปเรื่อยๆ สุดท้ายร่างกายของคุณนั่นแหละค่ะ เป็นผู้รับกรรมเอง กลายเป็นว่าตัวคุณเองระบบของร่างกายของคุณพังโดยที่คุณไม่รู้ตัว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะผุดขึ้นมาทั้งกรรมเก่าทั้งกรรมใหม่จ่อเล่นงานกับร่างกายของคุณนะคะ จัดสรรใหม่ เปลี่ยนแปลงระบบตัวเองใหม่ทั้งหมดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ถ้าหากว่าคุณเจอกับปัญหาเรื่องราวต่างๆมากมาย คุณปล่อยวางแล้วก็หันมามีอะไรคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะ จะช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆได้ อย่าเก็บปัญหาเอาไว้คนเดียวนะคะ บางครั้งคุณคิดว่าใครๆช่วยคุณไม่ได้หรอก คุณคิดไปเองค่ะ คุณลองหันหน้ามาคุยกับคนในครอบครัวของคุณ เพราะว่าคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะ คือคนที่สร้างบุญสร้างวาสนามาร่วมกันกับคุณ ก็จะเป็นครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะ ช่วยกันหาทางออกให้กับคุณ คุณลองคุยนะคะ ลองเปิดใจดู แล้วทีนี้เรามาปรับกระแสชะตาชีวิตของคุณดูนะคะ ว่ากระแสชะตาชีวิตของคุณที่เป็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ละ ถ้ามันใช่มันต้องดีขึ้น แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นคือมันไม่ใช่ แล้วอะไรล่ะที่ใช่นะคะ ลองมาเปิดใจนะคะ มาศึกษามาปฏิบัติธรรมดูค่ะ เราต้องเอาธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณแล้วล่ะค่ะ การอยู่ในกรอบของศีลของธรรม ของทาน ของการเจริญสติ เจริญภาวนา การได้สั่งสมสุตตะ การฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณเคยรู้หรือยัง คุณเคยลองปฏิบัติดูหรือยัง ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคย คุณก็ลองศึกษาดูนะคะ บทสวดมนต์ สวดแล้วทำให้คุณเข้าใจ ถึงสาเหตุของการเกิดทุกข์คืออะไร แล้วทำยังไงเราถึงจะหายจากความทุกข์คือดับทุกข์ ศึกษาแล้วก็เปิดใจดูบทปฏิจจสมุปบาทนะคะ แล้วท่องจำให้ขึ้นใจ แล้วก็การที่เราสวดอยู่บ่อยๆ ทำให้จิตใจของเราเข้าใจ จิตใจแล้วก็ผ่านของการระบบของกรรมที่มันฝังรากลึกของเรา ปลดกรรมค่ะ แก้กรรมได้ เพราะธรรมะเข้าใจเราแล้ว กรรมของเราก็จะถูกย่อยสลายลงค่ะ นี่คือการแก้กรรมนะคะ แต่ให้คุณไปศึกษาดูนะคะ ให้คุณไปเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะเป็นเครื่องอยู่ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณ ให้เข้าถึงแก่นแท้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นการปรับกระแสดวงชะตาชีวิตด้วยตัวของคุณเองค่ะ เมื่อจิตใจของคุณเป็นสุขสงบร่มเย็นแล้ว ทดสอบได้ที่ตัวคุณนะคะว่าวันนี้คุณรู้จักรักตัวเอง แล้วคุณรู้จักพอ คุณรู้จักที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่น นั่นแหละค่ะ จิตใจของคุณได้เต็มอิ่มแล้ว คุณไม่มีความโลภ ไม่เห็นแก่ตัวอีกแล้วค่ะ คุณอยากจะแบ่ง อยากจะแนะนำ อยากจะให้ อยากจะอุปถัมภ์ อยากจะชี้แนะ อยากจะเป็นที่ปรึกษา นั่นคือจิตใจของคุณเปี่ยมด้วยความเมตตาแล้วค่ะ แล้วมันจะเป็นกระแสพลังงานชีวิตใหม่ที่เป็นบุญ เป็นวาสนา เป็นบารมีของคุณต่อไป แล้วเราจะได้เห็นว่าชีวิตของเรา ในชาตินี้เราสามารถ ทำคุณประโยชน์เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้อีกมากมาย ซึ่งมันหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้เผื่อแผ่น้ำจิตน้ำใจของคุณออกไปให้กับเพื่อนมนุษย์ แล้วก็คนรอบๆข้างคุณอย่างมีความสุขค่ะ ปรับนิดแก้ไขหน่อย แล้วก็เข้าไปศึกษาในสายของการปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องตรงทางเท่านั้นเอง แล้วชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้คุณได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็อย่าท้อแท้นะคะ การแก้กรรม การถอนกรรม มันเป็นการที่ทำให้เราหลุดพ้น ถ้าหากว่าคุณไม่ผ่านบททดสอบในตอนนี้นะคะ ข้างหน้าคุณจะเจอบททดสอบที่มากกว่านี้อีกค่ะ ขอให้คุณผ่านบททดสอบนี้นะคะ แล้วเราจะเจออะไรที่มันน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ช่วยกดติดตามเป็นแรงพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ